ใครได้มาพบมาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เพราะนี่คือพลังงานของความรักจากพรหมลิขิต เป็นรักที่สมบูรณ์แบบในรอบชีวิตของคุณเลยนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้ความรักของคุณไม่ได้สุขสมหวังไม่ได้ราบรื่นนะ ในคลิปนี้คุณได้ไพ่ Eight of Pentacles The World The Lover และ The Sun ความรักที่คุณกำลังจะได้พบเจอนะคะ มาพร้อมกับความสุข ความสำเร็จ ความชัดเจนในความสัมพันธ์ ความมั่งคั่งที่มาพร้อมกันด้วย เป็นรักที่จะมาเปลี่ยนโชคชะตาของคุณไปตลอดกาลเลยค่ะ ความรักที่เป็นคู่ที่จักรวาลจัดวางไว้ ให้มาเจอกันในเวลาที่ใช่ที่เหมาะสม ไม่ใช่แค่มาเป็นความรักมาเป็นคนรักที่ดีนะคะ แต่ยังมาหนุนดวง หนุนทรัพย์ มาหนุนโชคชะตาชีวิตของคุณ ถ้าหากคุณเป็นคนโสดและยังไม่มีใคร ไพ่บอกว่าเขากำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณเร็วๆนี้ค่ะ แต่ถ้าคุณเจอแล้วคบอยู่คุยอยู่ และเป็นลักษณะนี้นะคะ ความสัมพันธ์นี้จะก้าวไปสู่การประกาศ หรือการสร้างชีวิตร่วมกันอย่างมั่นคงในไม่ช้านี้ค่ะ คนคนนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ จะมีลักษณะเป็นคนที่มีความมั่นคงในทางอารมณ์ มีความมั่นคงในฐานะ เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่ดูสดใสร่าเริง ใครอยู่ใกล้นะคะ ก็จะหลงเสน่ห์เขา ใครอยู่ใกล้คนคนนี้จะรู้สึกได้รับพลังออร่าและมีความสุข เพราะว่าเขาเหมือนเป็นคนที่มีจิตใจที่มั่นคง แล้วก็ชอบมีออร่าและอารมณ์ดีเผื่อแผ่ให้กับทุกๆคนนะคะ แล้วก็ยังเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความรู้เฉพาะตัวนะคะ มีความรู้รอบด้าน แต่มีความเชี่ยวชาญบางสิ่งบางอย่างเป็นพิเศษนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนไกลนะคะ เป็นคนต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ หรือถ้าเป็นชนชาติเดียวกันก็จะอาจจะอยู่ต่างประเทศนะคะ อาจจะอยู่คนละประเทศ อาจจะอยู่คนละที่ คือจะต้องมีการเดินทางมาพบเจอกันนะคะ มาพร้อมความมั่งคั่ง มาพร้อมรูปทรัพย์สมบัตินะคะ เป็นคนที่อาจจะเกิดวันอาทิตย์ได้ เป็นคนที่อาจจะหน้าเด็กได้ หรืออายุน้อยกว่าคุณได้ หรือเป็นคนที่อายุมากกว่า แต่ว่าเขาดูสดใสร่าเริงมากๆ คนคนนี้เป็นคนที่กลมกล่อมอยู่ในตัวเองนะคะ เป็นคนทั้งอารมณ์ของธาตุดิน ธาตุลม และธาตุไฟนะคะ ราศีมังกรพฤษภกัน ราศีเมถุน ราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่กล้าหาญ เป็นคนที่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่เสมอนะคะ เป็นคนที่สดใสมากๆ คนคนนี้จะมา นำความรักที่ชัดเจน ความรักที่เป็นสุข พร้อมทั้งมาส่งเสริมชีวิตคุณทางด้านการเงินการงานความรักความสัมพันธ์ ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนะคะ ทั้งความรักและทรัพย์สินค่ะ ขอให้คุณน้อมรับพลังงานดีๆนี้เป็นของคุณให้เกิดขึ้นทันทีเลยนะคะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวังมั่งคั่งร่ำรวย สมปรารถนาในความรัก และสมปรารถนาทุกประการนะคะ สวัสดีค่ะ